อันนี้จะเป็นการเช็คคอนะคะ เอ่อ เราจะทำเวลาเราทำคอ คอ คอจีนหรือคอไทยเนี่ย เขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ เวลาเราทำแบบเนี่ย เราก็จะนำ พี่หงจะใช้วิธีนำมาลอกใส่กระดาษแข็งนะคะ อีกทีนึง นะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นมาตรฐานแล้วก็วัดเช็คนะคะ จากเนี้ยถึงตรงเนี้ยยาวเท่าไหร่แล้วเราก็วัดไป ถ้าคอยาวกว่านี้เราก็เติมนะคะ เติม เติมที่แบบตอนที่เราตัดผ้านะคะ อันนี้จะเป็นคอทรงต่างๆ จะเห็นว่าลักษณะความโค้งเนี่ยไม่เหมือนกัน นะคะ ทีนี้ผมก็จะเลือกอย่างนี้ ทีนี้ วิธีเช็คนะคะ ดูความสูงของเขาเนี่ยค่ะ เขาจะสูงจากตรงนี้ค่ะ สามกระเบียดนะคะ แล้วก็ระยะที่เริ่มโค้งนะคะ จะเป็นช่วงสองนิ้ว อย่างนี้เนี่ยคอจะไม่แนบนะคะ คือคอเขาก็เวลา เวลาใส่แล้วเนี่ยเขาก็จะอย่างนี้ นะคะ อันนี้ก็ต้องหัดสังเกตนะคะว่าคอแต่ละแบบที่เราทำออกมาเนี่ยทรงเขาจะเป็นยังไงนะคะ เราก็พอเราได้คอตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ ได้แบบแล้วนะคะ คือเราสร้างครั้งเดียวแล้วทีนี้เราก็ลอกใส่กระดาษ เราจะได้นำมาใช้ได้ตลอดนะคะ ทีนี้ชุดที่เราจะใส่คอเนี่ยค่ะ เราก็นำมาเช็ค อันนี้เป็นเดท พี่หงก็จะเนาตัวซับในให้ติดกับตัวนอกก่อนนะคะ ข้างหน้าเจาะหยดน้ำนะคะ ตรงนี้ใส่ซิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะอม อันนี้จะเข้าแบบอมนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดหัวผ้าให้เล็กให้เหลือไม่ถึงเซน นะคะ จากรอบคอที่เราเนาแล้วเนี่ยค่ะ เพื่อที่เราจะวัด ว่าคอเนี่ยกว้างเท่าไหร่ จับอย่างนี้ให้ได้นะคะ เนี่ยพอเราตัดหัวผ้าเล็กเราจะสามารถเช็คได้ว่าคอเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเราก็วัดเนี่ยค่ะ คอตัวนี้เนี่ยเก้านิ้วกระเบียด เสื้อตัวนี้เนี่ยเขาใส่ซิปหลังดังนั้นข้างหลังเนี่ยเราจะผ่าเราจะไม่สันทบนะคะ พี่หงจะใช้เคมีอ่อนค่ะ เพราะว่าเป็นเสื้อผู้หญิงนะคะ จะไม่ใช้ตั้งแข็งมากเหมือนอย่างเสื้อพระราชทานทรงไทยนะคะ อย่างนั้นก็จะต้องให้แข็งนะคะ ถ้าเป็นของผู้ชายนะคะ เราก็จะอย่างนี้ค่ะ จากตัวนี้เนี่ยเขา เราต้องการเก้านิ้วกระเบียด แต่แบบตัวนี้เขามีแค่แปดนิ้วนะคะ เราก็เพิ่มไปอีกนิ้วกระเบียดนะคะ ก็เช็คดูด้วยว่าพอไหมนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาโบนะคะ พี่หงจะตัดออกมาก่อน เราจะตัดตัวเคมีเนี่ย ให้พอดีกับแบบเลยนะคะ ไม่มีการเผื่อหัวเย็บนะคะ เราก็ขีดลงไปเลยค่ะ ใช้ดินสอนะคะ ขีดแบบลงไปเลยค่ะ จะตัดคนละทีก็ได้เพื่อที่ว่า จะได้แบบแบบไม่ขยื่นนะคะ จากแบบตัวนี้เนี่ยเขาแปดนิ้วนะคะ แบบที่เรามีตัวนี้เขาแปดนิ้ว เดี๋ยวเราจะต้องเพิ่มความยาวออกไปอีกนิ้วกระเบียดนะคะ เราใช้ดินสอขีด แล้วเดี๋ยวเราก็ตัดตามเส้นดินสอได้เลยค่ะ เผื่อออกไปอีกนิ้วกระเบียดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถลากตรงได้เลยนะคะ ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าผิดฝั่งนะคะ อันนี้ไม่มีกาว ด้านนี้มีกาวนะคะ อันเนี้ยจะเป็นเคมีอ่อน เห็นไหมคะ จะยับจับอย่างเงี้ยเขาก็ไม่หักนะคะ อันนี้เป็นกาวนะคะ เราจะสามารถเห็นนะคะ ด้านที่มีกาวกับด้านไม่มีกาว ทีนี้อย่าวางทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องกลับด้านอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นซ้ายและขวานะคะ การทำแบบใส่กระดาษแข็งไว้เนี่ย มันก็จะทำให้เราสะดวก ไม่ต้องมาสร้างแบบทุกครั้งแต่ละตัวแต่ละตัว ถ้าถ้าคอตัวไหนที่เราทำแล้วเราชอบนะคะ แบบโอเคแล้วเนี่ย เราก็ก๊อปตัวนั้นนะคะ ลงใส่ผ้าแข็งไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้ความสูงความต่ำเนี่ย เราสามารถแต่งได้นะคะ ถ้าต้องการให้สูงกว่านี้เนี่ยค่ะ เราก็ยกขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราก็แต่งช่วงโค้งตรงนี้นะคะ ถ้าคนผอมคอยาว เราก็ให้สูงสักนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าคนที่คอตันๆ เราก็ให้สูงแค่นิ้วเดียวนะคะ แต่ตัวนี้พี่หงต้องการขนาดนี้ค่ะ ทีนี้เราก็ตัดเท่านี้ได้เลยนะคะ ตัดเท่าเส้นได้เลยค่ะ